เคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง AT clover นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนทำในส่วนของผลแสงนะครับผมซึ่งผลแสงเกมนี้ไม่เหมือนผลแสงธรรมดาที่ต้องสุ่มนะครับผมซึ่งเกมนี้มันไม่มีการสุ่มมันต้องทำอย่างเดียวนะครับผม โอเคมา ก่อนที่เราจะไปสอนทำเดี๋ยวเรามารีวิว skill ก่อนนะครับผมนะ skill Z นะครับผมเป็นการปล่อยแสงไปแบบนี้นะครับผมนะ skill X นะครับผมเป็นการปล่อยลูกแสงไปอย่างนี้นะเป็นการปล่อยบอลแสง skill Z skill C นะครับผมเป็นการปล่อยคลื่น skill F นะครับผมก็คือเป็นการบินนะครับผมนะ เป็นการบินแบบนี้เลยนะครับผม โอเคขออนุญาตบินกลับก่อนนะครับผมนะ นี่เป็นการบินประมาณนี้นะครับผมนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาสอนทำกันเลยนะว่า ผลแสงเนี่ยทำยังไงนะ อย่างแรกให้ทุกคนไปที่เกาะโอเด้งนะผมเกาะโอเด้ง ตามผมมานะครับว่าเกาะโอเด้งนั้น ไปที่ไหนนะโอเคมา ไปที่เกาะโอเด้งก่อนนะครับผมนะโอเคครับผมพอเรามาถึงที่เกาะโอเด้งนะให้ทุกคนตีไอตัวนี้ไปครับผมตีไปแล้วครับผม ให้ทุกคนตีไอตัวนี้ไปเรื่อยๆครับผมนะขออนุญาตตีสักพักนะครับผมโอเคครับผมพอเราตีจะมีโอกาส drop ในส่วนของ orb สี orb ที่มันเป็นรูป เป็น orb blue ครับผมเป็น orb ที่มันเป็นลูกสีฟ้านะครับผมนะ โอเคพอเราตีได้ orb blue ใช่ไหมให้ทุกคนนะมาตีไอตัวนี้ต่อเลยนะครับผมมันเป็นบอสทำดาบยามะนะครับให้ทุกคนตีไปเลยนะโอเคให้ทุกคนตีไปเลยนะครับผมนะ โอ้โหตีแรงมากนะครับผมขออนุญาตถอยก่อนนะครับผมนะโอเคมาขออนุญาตตีสักพักนะโอเคครับผมพอเราตีเสร็จนะครับผมนะก็จะมีโอกาส drop ในส่วนของorb red นะครับผมก็จะเป็นหน้าตาแบบสีแดงๆครับผมเป็นก้อนสีแดงๆนะครับผมนะผมจะให้ดูนี่ประมาณนี้นะครับผมนะ ให้ทุกคนมี2ลูกนะครับก็คือ orb blue กับ orb red นะพอทุกคนได้2ลูกนี้ให้ทุกคนมาที่หลังเกาะนะผมนะจะมีแท่นหินอยู่นะให้ทุกคนมาตรงแท่นหินนะแล้วก็กดเสกไปเลยนะมันต้องการ orb blue กับ red นะกดไปเลยครับผม อ่ะแล้วก็จะมีบอสโอเด้งเกิดนะให้เราตีจนกว่ามันจะตายนะครับผมนะอ่ะตีขออนุญาตตีแป๊บนึงนะ อ่ะโอเค ตีเสร็จแล้วนะครับผมไม่ drop นะครับผมนะ โอเค ผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะผมทอดนตีเสร็จใช่ไหม มันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้เป็นก้อนสีทองนะครับผมนะมันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมนะ ก็พอทุกคนมีไอ้ก้อนสีเหลืองแล้วนะผมให้ทุกคนไปที่เกาะหนวดขาวเลย ผมขออนุญาต reset ตัวละครไปก็แล้วกันนะครับผมนะ โอเคปะ โอเคครับผมพอทุกคนมาถึงเกาะหนวดขาวให้ทุกคนมาตรงด้านบนนะ จะมีกับบอสหนวดขาวอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ อาจจะมีบอสหนวดขาวยืนอยู่ตรงนี้นะให้ทุกคนนะตีไอ้เชี่ยนี่นะตีจนกว่าจะตายครับผม นะโอ้กูตายเลยเฮีย นะครับผมพอมันตีเสร็จนะพอเราตีเสร็จนะจะมีโอกาส drop orb สีขาวนะครับผมผมจะขึ้นรูปให้ดูตรงหน้าจอเลยนะครับผมก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะพอเราตีหนวดขาวเสร็จก็จะมีโอกาส drop ไอ้ลูกสีขาวๆเนี่ยนะครับผมโอเค พอเรามีลูกสีขาวแล้วก็ลูกสีเหลืองแล้วเนี่ยให้ทุกคนไปที่เกาะรูปปั้นนะเป็นรูปปั้นยักษ์นะครับผมโอเคตามผมมาเลย โอเคครับผมพอทุกคนมาถึงที่เกาะรูปปั้นยักษ์นะให้ทุกคนขึ้นมาตรงนี้นะจะมีแท่นสีเหลืองนะให้ทุกคนเอาในส่วนของ orb สีเหลืองแล้วก็ orb ที่ตีได้จากหนวดขาว orb สี ขาวกับเหลืองนะให้ทุกคนกดสิ่งนะแล้วก็มันจะมีบอสเกิดนะแถวๆนี้แหละ จะมีบอสแสงเกิดแถวๆนี้นะครับผมให้ทุกคนตีไปนะครับผมพอทุกคนตีเสร็จเนี่ยจะมีโอกาส drop ผลแสงซึ่งผลแสงหน้าตาก็เป็นประมาณนี้ตอนตีเสร็จนะจะรูปร่าง ผลก็จะเป็นสีเหลืองนะแล้วก็ ตรงแอนิเมชันไม่ใช่แอนิเมชันตรงภาพปกของผลนะก็จะเป็นสีแดงนะครับผมนะ โอเคประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย